สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีม ตามติดความพร้อมของทุกสโมสรในไทยลีกหนึ่งที่จะแข่งขันตั้งแต่วันที่ สาม กันยายนนี้เป็นต้นไป ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเป็นทีมที่หลายคนนั้นจับตามอง เพราะว่าปกติแล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนโฉมต่างชาติใหม่แทบจะยกชุด แต่อันนี้เขาเติมเต็มตัวที่ขาด แล้วก็ใช้ต่างชาติชุดเดิมที่ถือว่าเป็นแกนหลักจากฤดูกาลที่ผ่านมาปีที่แล้วครับสองรอบตลาดสามรอบตลาดบุรีรัมย์เปลี่ยนหมดเลยนะครับแต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็มือเปล่า ไม่ประสบความสำเร็จอาจทำให้บุรีรัมย์นั้นเปลี่ยนแนวคิดครับอดทนมากขึ้นกับการใช้ต่างชาติและก็เติมเต็มผู้เล่นไทยที่จริงๆแล้วเป็นปัญหาของพวกเขามาตลอดแต่ด้วยปรัชญาคอนเซปต์ของสโมสรคือดันเยาวชนขึ้นมาแต่พอดันแล้วขึ้นมาใช้งานไม่ทันหรือบางครั้งเนี่ยนะครับเยาวชนที่ขึ้นมามันไม่ได้เกาะกลุ่มแล้วเล่นมาด้วยกันได้ก็ต้องเติมครับต้องทุ่มบ้างและปีนี้ก็เชื่อว่าบุรีรัมย์จะเป็นทีมที่เอาจริงเอาจังกับการที่จะต้องกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้ก่อนติดตามเรื่องของแชมป์ซอกราวนะครับอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube จะได้เห็นคลิปแบบนี้เรื่อยๆครับเมื่อผมอัพคลิปคุณจะได้ดูเป็นคนแรกๆแล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปติดตามเรื่องราวของปราสาทสายฟ้ากันครับผมขอย้อนไปเมื่อซีซั่นก่อนนะครับบุรีรัมย์เนี่ยออกสตาร์ทไม่ได้อย่างที่หวังและผลงานไม่ตอบโจทย์เลยต้องแยกทางกับโบซิด้าบันโดวิชแล้วก็ไปดึงเอาอเล็กซานเดรกามากลับมาคุมทีมเป็นรอบที่สองก่อนจะค่อยๆไต่ระดับพัฒนาทีมจากนักเตะที่มีแล้วพลิกสถานการณ์จบรองแชมป์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งตรงนี้ต้องให้เครดิตกับกาม่าไปเต็มๆมาในซีซั่นนี้ครับบุรีรัมย์ก็เสริมตัวใหม่เข้ามาเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นคือชุติพลทองแท้มิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่เล่นตรงกลางได้เล่นด้านข้างเล่นตัวรุกอดีตเด็กเก่าของทีมก็นำเข้ามาจากประจวบอีกคนก็คือพีรดนย์ ฉ่ำรัศมีมิดฟิลด์ตัวขับเคลื่อนเกมเป็นแข้งคุณภาพคับแก้วที่ได้มาจากสมุทรปราการซิตี้ด้วยค่าตัวสิบล้านบาทนอกจากนี้ยังได้ตัวของนิรันดร์มีมากเกาหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนในวัยยี่สิบห้าจากชลบุรีส่วนแข้งไทยอีกคนก็คือนพพลละครพลนายทวารดาวรุ่งที่กลับมาจากสัญญายืมตัวจากนครปฐมยูไนเต็ดส่วนตัวต่างชาติปีนี้บุรีรัมย์นำเข้ามาแค่คนเดียวครับก็คือเรเบนซูลากากองหลังสวีเดนเชื้อสายอิรักจากเลฟสกี้โซเฟียเข้ามาเติมแกร่งโดยแนวรับเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรมีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติอิรักแล้วก็ผ่านการเล่นบนเวทียุโรปมาแล้วทั้งเอเวรัมของนอร์เวย์รานิกิของเซอร์เบียอาดาคัสซาลีในบัลแกเรียแล้วก็ล่าสุดกับเลฟสกี้โซเฟียก่อนจะย้ายมาสวมยูนิฟอร์มของปราสาทสายฟ้าขณะที่โควต้าต่างชาติยังเก็บ Brazilian connection ที่เข้ามาเติมเต็มในตลาดซื้อขายรอบสองเมื่อปีที่แล้วไว้ได้ทั้งดิเกาประกันหลังไมคอนมาเกสและก็ซามูเอลโรซาสองดาวยิงแซมบ้าทีนี้เรามาเจาะขุมกำลังของบุรีรัมย์ว่าการที่พวกเขาเลือกใช้งานต่างชาติในแผงหลังถึงสองคนจะวางหมากแบบไหนเรื่องของระบบเนี่ยนะครับผมคิดว่าบุรีรัมย์สไตล์คงไม่เปลี่ยนครับพวกเขายึดสาม ห้า สองเป็นหลักซึ่งอาจจะหมุนยืนเป็น สาม สี่ สาม ตามจังหวะเกมก็ได้หรือถ้าเกิดจะยืน back four เหมือนในยุคของโบซิด้าบันโดวิชเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับคู่แข่งและสถานการณ์ในจังหวะเกมนั้นๆผู้รักษาประตูแน่นอนมือหนึ่งยังต้องเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินแต่ปีนี้มีนพพลละครพลเข้ามาเป็นตัว support แทนที่ของยศพลเทียงดาส่วนแผงหลังเนี่ยเอาการยืนหลังสามก่อนดีเกาจะรับบทยืนห้อยตัวสุดท้ายขนาบข้างด้วยเรบินซูลากาที่จะยืนด้านขวาส่วนด้านซ้ายเนี่ยมีหลาย choice ให้เลือกครับทั้งพรรษาเหมิบูลธินากรอสุรินทร์อภิวัฒน์ง่วนลำหินนิรันดร์มีมากและชิติพัฒน์แทนกลางซึ่งด้วยสภาพร่างกายของพรรษาที่ยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์ก็อาจจะเป็นนิรันดร์มีมากที่ได้ออกสตาร์ทก่อนในช่วงแรกขยับมาดูวิงแบ็คครับฝั่งขวานี่คือพื้นที่ของกัปตันต้นนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมแน่นอนส่วนทางซ้ายเมื่อปล่อยทั้งศศลักษณ์ไหประโคนไปให้กับชุนบุ๊กมอเตอร์สยืมตัวและกรกฎวิริยะรวมสิริไปให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ทำให้เป็นโจทย์ใหญ่ว่าจะใช้ใครทางเลือกก็มีทั้งจักริดลาดตระกูลธินกรอสุรินทร์หรือแม้แต่ชุติพลทองแท้ก็สามารถขยับลงมาเล่นตรงนี้ได้เพราะว่าเขาถนัดเท้าซ้ายแต่ถ้าเกิดใช้ธินกรเล่นเซนเตอร์ด้านซ้ายเนี่ยผมก็มองว่าวิงแบ็กเบียดเบียดกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจักริดหรือแม้แต่ชุติพลแต่ถ้าเกิดเป็น ดี เอ็น เอ ของบุรีรัมย์กับการเล่นมาตั้งแต่เยาวชนเนี่ยผมมองว่าชุติพลมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะเบียดเล่นตำแหน่งนี้และจะเป็นเซอร์ไพรส์ของทางบุรีรัมย์ได้เหมือนกันส่วนตรงกลางนิวฉ่ำครับพีรดนย์ ฉ่ารัศมีจะได้ประสานงานกับทางรัตนากรใหม่คามิลูกหม้อของทีมโดยมีสุภโชคสารชาติเป็นตัวรุกอยู่หลังคู่หน้าทั้งไมคอนมาเกรสแล้วก็ซามูเอลโรซาแต่หากจะยืน back four ก็สามารถปรับมาเล่น สี่ สาม สาม ได้โดยใช้ดีเกายืนคู่กับเรบินซูลากาในบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟนฤบดินทร์เล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นธินกรแล้วก็วารัตนากรยืนมิดฟิลด์ตัวรับใส่จักรพันธ์แก้วพรมลงมาขับเคลื่อนเกมกับทางพีรดลแล้วก็ดันสุภโชคไปยืนหน้าซ้ายไมคอนหน้าขวาและโรซ่าปักหลักเป็นกองหน้าตัวเป้าแผนนี้ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับและดูหลากหลายได้ด้วยส่วนสำรองทีเด็ดของบุรีรัมย์ปีนี้ถือว่ามีทางเลือกใช้งานเยอะพอสมควรเลยครับประตูเนี่ยมีนพพลละครพลกองหลังพรรษาเหมิบูลอภิวัฒน์ง่วนลำหินชิติพัฒน์แทนกลางและก็มีปิยพลผานิชกุลมา standby ในตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้หรือแม้จะเล่นเป็นตัวรับก็สามารถเล่นได้ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีทางเลือกอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมชุติพลทองแท้จักริดลาภตระกูลแล้วก็อิรฟานดอเลาะกองหน้า super sub ก็มีสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาหรือแม้แต่อองทูดาวยิงทีมชาติเมียนมาในโควต้าอาเซียนเมื่อได้ทีมสมบูรณ์แล้วมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันดีกว่าครับเดือนกันยายนของบุรีรัมย์พวกเขาจะเล่นในบ้านที่ช้างอารีนาทุกนัดเพราะว่าเป็นจังหวะที่สามารถจัดการแข่งขันได้ตามมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า โดยจะเปิดสนามนัดแรกเจอกับสุพรรณบุรีวันที่ สี่ กันยายน จากนั้นพบกับโปลิสเทโร สิบเอ็ด กันยายน ต่อด้วยเชียงใหม่ยูไนเต็ด สิบแปด กันยายน และปิดท้ายพบกับแบงคอกยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เรื่องของโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยต้องดูทีว่าหลังวันที่ หนึ่ง กันยายนหลายทีมเนี่ยจะกลับไปเล่นในบ้านได้หรือไม่ เพราะว่าเขาเริ่มมีมาตรการผ่อนคลายจากทางสบคแล้ว จากโปรแกรมทั้ง สี่ นัด การมอง สิบสอง แต้มเต็มไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แม้จะมีงานหนักอย่างการเจอกับแบงคอก แต่พวกเขาก็มักทำได้ดีกว่าตลอดเมื่อเจอกัน และผมมองว่า การที่เชฟของทีมไม่ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างแบบยกเครื่องเพราะว่ามันจะมีความต่อเนื่องจากครึ่งฤดูกาลหลังของปีที่แล้วมานี่คือจุดแข็งของบุรีรัมย์ในปีนี้และเมื่อเจาะไปที่ขุมกำลังทั้งชุดตัวจริงตัวสำรองผมมองว่าบุรีรัมย์เนี่ยปีนี้ลุ้นแชมป์สนุกแบบยาวๆแน่นอนนะครับพวกเขาเคยผ่านสถานการณ์ที่ตามหลังคู่แข่งแล้วก็แซงนำแบบม้วนเดียวจบมาแล้วเคยนำก่อนนะครับแล้วก็เจอแซงนำแล้วก็สามารถเบียดกลับมาเอาชนะได้ทุกสถานการณ์บุรีรัมย์ผ่านมาหมดแล้วแต่ปีนี้ครับมันไม่ใช่เพียงแค่ประสบการณ์เท่านั้นพวกเขาเติมตัวผู้เล่นได้อย่างน่ากลัวครับผมบอกได้เลยว่าเป็นปีที่สมบูรณ์แบบมากและจะทำให้ลีกสนุกขึ้นอย่างแน่นอนในการขับเคี่ยวกันของทีมหัวตารางแบงคอกเองที่บอกว่าสิบสองแต้มเต็มเนี่ยเอาตรงๆนะครับสถานการณ์ของแบงคอกไม่มีใครเห็นว่าอุ่นเครื่องเป็นอย่างไรแต่ละทีมที่เล่นกันรู้กันดีครับว่าสภาพแต่ละทีมลงตัวแค่ไหนและผมเชื่อว่าแบงคอกเองก็เป็นหนึ่งทีมที่อาจจะมีลุ้นในการที่จะขึ้นมาเบียดบุรีรัมย์ได้เหมือนกันก็เอาใจช่วยทุกสโมสรเลยครับไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามขอให้ลีกมันสนุกแล้วก็เข้มข้นเรตติ้งมันมาความนิยมเกิดและยิ่งผลงานทีมชาติดีผมเชื่อว่าอีกหน่อยกระแสบอลไทยก็จะกลับมาและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีมขอให้ตามต่อนะครับกับทีมที่เหลือเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคอนเทนต์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมที่ลงทุนในการสร้างทีมกับช่วงโควิดแบบนี้เพื่อหวังว่าบอลไทยจะบูมและคืนความสุขให้กับแฟนบอลทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ